อาจจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวคนจะนึกว่าทฤษฎีนี่มหัศจรรย์นู่นนี่แล้วก็อะไรต่างๆ
<chuckles>
ซึ่งหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าโลกยุคใหม่เป็นยังไง นะเรื่อง VI เนี่ยจริงๆมันเริ่มมาสมัย 1929ที่
ค่ะ 1929
เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ Great Depression ของอเมริกา
ค่ะ
การวิกฤตครั้งนั้นใหญ่ที่สุดในโลกทุกวันนี้ยังไม่มีอันไหนที่ใหญ่เท่านะ
อืม
1929เนี่ยนะก็เกิดวิกฤต แล้วก็ล่มสลาย ตลาดหุ้นล่มสลายลงมา 90% นะ แบบเดียวกับปี 40 บ้านเราอะนะ
ค่ะ
ซึ่งก็ใหญ่ที่สุดยังไม่มีใคร หมายความในประเทศไทยนะ
อืม
ปี 40 ก็ยังใหญ่ที่สุด ปี 1929 เนี่ยเกิดวิกฤต นักลงทุนก็เจ๊งกันหมดเลย ล้มละลายคนสาปส่งหุ้นเลยใครมาพูดถึงเรื่องหุ้นนี่นะต้องจัดการเลย หมายความที่บ้านนี่ถ้าเอ่ยเรื่องหุ้นมาเนี่ยตาย เพราะมันเจ็บมากนะล้มละลายกันเป็นแถวๆคนตกงานหลังจากนั้นเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
คนตกงาน 25% นะครับบอก4 คนตกงานคนหนึ่ง
ค่ะโอ้โฮ
นะ เดินกันเกิดเลยแบบหนักมากนะ ก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นนะที่มันยาวนานมากเลย มันหลายปีแล้วก็หุ้นนะ ตกไป25 ปีก็จะกลับมาที่เดิมนะ เพราะว่าสมัยนั้นนะทางเศรษฐศาสตร์ยังไม่เจริญหมายว่าทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ยังไม่เก่ง ใช่ไหม แล้วก็โลกยังใช้เขาเรียกว่า ทองนะ เป็นเงินนะพูดง่ายๆนะคือว่าถ้าคุณจะพิมพ์เงินได้คุณต้องมีทองมา support แล้วก็บอกกลายเป็นว่า คุณไม่สามารถที่จะ ใช้ เรียกว่ากลยุทธ์ทางการเงินนะใช้การเงินนะมาแก้ปัญหา ซึ่งสมัยใหม่ไม่ใช่
อืม
แต่ตอนนั้นนะมันกลายเป็นว่า ถ้าคุณเงินเนี่ยคุณไม่สามารถไปทำอะไรมันได้เลยถ้าไม่มีทองคุณพิมพ์เงินไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้เวลายามที่ทุกคนไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ยมันจะหาเงินที่ไหนอ่ะมันไม่มีเงินจะให้หา
อืม
ใช่ไหมพอไม่มีเงินเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่บริโภคไม่ได้ บริโภคไม่ได้โรงงานก็บอกก็คุณไม่มีกำลังซื้อเราจะ ผลิตได้ไง สุดท้ายมันก็เป็นวนอยู่เนี่ยว่า เศรษฐกิจก็เน่าอยู่เนี่ยเพราะมันไม่มีเงินใช่ไหม
ค่ะ
เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องของ gold standard นะ